ไก่ท้องนี่ได้ไหม
ได้หมดเลย
คือตัวกลมคีบได้หมดใช่ปะ
ได้หมด
ใช้สองขาด้วยนะจ๊ะเหวี่ยงอ่ะจื้อจื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยทำไม
นี่คลิปนี้ไม่ได้คิดอะไรมากเลยใช่ไหมตอนคีบเนี่ย
ไม่คิด
ใช่ปะ
คีบอย่างเดียวเลย
คือไม่ต้องคิดเหลี่ยมไม่ต้องอะไรเลย
ไม่คิดคีบไปเลย ไม่เหลี่ยมอะไรให้คิดนะ
ขัดหางได้ไหมขาหาง <laughs> ได้ไหมเราใช้เหลี่ยมขาหาง
ขาหาง จะขัดอะไรวะ
ขัดขาไงขามันใหญ่นะขาหางยังดื้อยังดื้อนี่ไง
โอ้ย
เขาเรียกชุดของแท้เลยใช่ป่ะ
ชุดบาส
เหลี่ยมกลมนี่คือชุดอย่างเดียว
ชุด
โอ้โห
เอาจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อุ้ย
ซื้อกับข้าวกับข้าว
ความยากของมันไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีอะชุดอย่างเดียวอะ
การคิดก็ไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดเลย
ใช้อะไรอย่างเดียวใช้เงิน
ใช้เงิน
เออว่ะ ไม่คิดแบบไม่คิดอะไรเลยนะเนี่ย นี่
แต่เดินเดินเยอะสองขา
สองขาหรือขาเดียวอะไรเดินเยอะกัน
ขาเดียวจะคีบยังไง
สามขากับสองขาไหนเดินเยอะกัน
สองขาสิ
อุ้ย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 
ไป
อุ้ยไม่มาเลย
ไป อะไร
หมดสัตว์ อุ้ย
อ๋อ โอเค
โอ้ยจบ
เอ้ยไปปลายอ่ะ
จบ
ชูด
อันนี้ต้องแต่งเหลี่ยมเองใช่ไหม
คุยเผื่อมาเผื่อมา
มาไหม
มาดิ
มา
มาดิ มาดิ
มาว่ะ โอ้โหสามเหลี่ยมนะ
สามเหลี่ยม
คือตามสูตรเลยนะสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
การเดินขาทางเดียว แต่คราวนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเข้าเหลี่ยมเนี่ย ขัดเรียบร้อยครับทุกคน จบหมดตู้นะครับ อ่ะให้ดูก่อนตัวสีเหลืองกับตัวสีอะไร
มันอยู่ข้างในดูดิดูหลุมดิไม่มี
<laughs> เฮ้ยดูดิ
<laughs>
เอา
จะดูพี่ครับ
เราดูท่า โทษครับ <laughs> เอา เหมือนคนขโมยของอ่ะ เฮ้ย พี่เจฟเอาไหม เฮ้ยมีเหรียญฟรีด้วย
เออ
ทุกคนดูดิอย่างนี้น่าเอาเนี่ยคุณขโมยจริงๆด้วย ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ได้ไหม มันลึกจริงๆว่ะทุกคน ได้ไหม อ่ะให้ดูก่อนอันนี้ตัวสีเหลืองนะทุกคนยืนได้ไหม
เมื่อย
เป็นการรีวิวที่ขี้เกียจที่สุดเลยคลิปนี้ขี้เกียจที่สุดเลยจะบอกให้
คลิปก็ไม่เปิด
ไม่เปิดมันติดอยู่ปะยังมีอยู่ปะ
ไม่รู้อ่ะมุดไปไม่เห็น
อ่ะให้ดูนะทุกคน นี่นะ
หน้ามันละ
น่ารักเชียวเอางี้แจกตัวหนึ่งให้น้องๆเอาสีเหลืองหรือสีขาว
คู่หนึ่งอะ
อ่ะแจกคู่หนึ่งกด1นะครับถ้าใครอยากได้สีเหลืองเนาะแล้วก็หาดูสีเหลืองก่อน นี่น่ารักเลยเป็นงานสกุชชี่นะทุกคนให้พี่แจ๊บลองบีบดู นี่ฮะ
บีบไปแตก <laughs> อันนี้บีบไปแตก
อ๋อเหรออ่ะ
เออ
ใครอยากได้สีเหลืองกด1ใช่ไหมพี่จ๊าบ
ใช่
สีขาวกด2เนาะเราจะทำการจับผู้โชคดีในปีหน้าเนาะ
ใช่ เฮ้ยปีนี้แหละ
ฮะ เอาปีนี้เหรอ
เอออยู่มา
งั้นไปนะวันนี้ไม่มีอะไรสองขา
นี่อะไรไม่แนะนำไม่อะไรทั้งนั้นเลยมาถึงคีบเลย
คีบให้ดู
เนี่ยคือการคีบเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ย
ถ้าเปิดรายการทีไรนะคลิปนานทุกทีเลย
ก็จะยาวอันนี้
ยาวทุกทีแล้วก็คลิปไม่ขึ้นด้วย
เออ
อันนี้แบบถ่ายไม่รู้ตัวเลย
ถ่ายไม่รู้ตัวอยู่ก็ถ่าย
อันนี้สรุปว่าถ้าไม่ถ่ายรายการดีกว่า
ดีกว่า
ถ้าถ่ายอ่ะ
ล้มละลายเละ
<laughs> สังเกตดูคลิปก่อนหน้านี้ล้มละลายทั้งนั้นโอเคไปนะบ๊ายบายครับ